โอ้ผมตัดสินใจที่จะแก้ในรูปแบบ อ่าสูงมาแล้วก็แก้ด้วยเบี้ยสูงกลับนะครับ
กรุณาด้วยครับ
สวัสดีครับอยู่กับผมเอ็มปวด กับหมากรุกวันว่าง อี พี นี้จะเดือดและสนุกขนาดไหน ไปรับชมกันเลยครับ มาครับเข้ามาอยู่ในเกมนะฮะ เหมือนจะได้เล่นมากกว่าเหมือนเดิมครับ อ่ะได้แก้เบี้ยสูงนะครับแต้มนี้ โอ้ผมตัดสินใจที่จะแก้ในรูปแบบ อ่าสูงมาแล้วก็แก้ด้วยเบี้ยสูงกลับนะครับ ต้องมาดูว่าถอดมาเยอะแค่ไหนครับรูปเบี้ยสูงต่างฝ่ายต่างเบี้ยสูงนะฮะ แต้มนี้ผมกินตัดเข้าไปก่อนนะครับ จริงแล้วแต้มนี้น่าจะ ผมว่า กินแล้วก็ยกมาไปจับเบี้ยนะครับน่าจะโอเคกว่า อ่ะผมรีบขึ้นโคนนะครับมีไอเดียที่จะ เอาเรือมากดตรงกลางนะครับแต่ว่ายังเอามากดไม่ได้นะครับในแต้มนี้ แต่เราสามารถยกม้าขึ้นไปผูกได้นะครับแต่เหมือนผมไม่ผูกนะครับผมตัดสินใจกินเข้าไปเลย แล้วก็ยกม้าเข้าไปจับโคนเบี้ยแทนครับ แต่ตอนนี้ก็ต้องกินทิ้งเข้าไปก่อนครับเราสามารถเอาม้ากินตัดสองได้นะครับแต่ผมเลือกที่จะกินฟรีไปก่อนครับเบี้ยตัวหนึ่ง พอเขาไล่แล้วค่อยกลับมาอะไรอย่างนี้ฮะ ดูมันหมากเราจะเป็นต่อนะครับ ถือว่าก็ดูดีนะฮะก็ดูดี แต่นี้ไม่จำเป็นต้องไปกินโตตอบเขานะครับ เสียบจริงๆแต่ว่าเราได้กินเบี้ยฟรีตรงนี้นะ เพราะว่ากินเข้าไปก่อนน่าจะดีหรือเปล่าใช้เบี้ยกินเข้าไป ไล่ม้าพอเขาม้ากินเราเอาไปไม่ดีนะครับ อ่าตัดสินใจขึ้นขุนเรียบๆครับแต้มนี้ เนี่ยเขาไล่ครับเขาไล่อย่างนี้แล้วก็ ถอยปะไม่ต้องถอยแหละ ถอยลงมาจับเบี้ยที่เป็นจุดอ่อนของเขาด้วยนะครับแต้มนี้โอ้โหถือว่า ทำได้ดีนะครับทำได้ดีเอาเขากินลูกไว้ก่อนครับผมก็ กินเข้าไปแล้วก็เขาปักสูงขึ้นมาครับผมมีทิ่มโคนกับ ตัดสินใจทิ่มโคนนะครับ เดี๋ยวนี้ก็บล็อกทางโคนเขาไว้ก่อนครับ แต่เรามีเบี้ยริมที่ยังเป็นจุดอ่อนนะครับแล้วก็โดนเบี้ยสูงเข้าไปด้วย แต่นี้เขาจะ ทำลายฐานม้าเรานะฮะผมก็ต้องทิ่มเบี้ยบล็อกไว้ก่อนครับ ง่ายสุดคือกินตัดเข้าไปก่อนแล้วก็ถอยม้าปรับมาเล่นหรือเปล่า ผมจะเลือกเอายังไงครับแต้มนี้ เหมือนยกม้านะครับเหมือนยกม้าเข้าไปแล้วก็ตัดสินใจถอยครับปรับม้ามาเล่น อีกฝั่งหนึ่งแทนนะครับ เขาใช้เม็ดครับได้ใจใช้เม็ดไหลขึ้นมาครับอนาคตเขาอาจจะ มีจังหวะเนี่ยครับกินตัดแล้วก็ไหลเม็ดเข้ามาเป็นเบี้ยเป็นเม็ดสูงแทนนะครับ แต่เราเอาเม็ดของเราขึ้นได้แล้วนะครับอย่างนี้ ต้องดูว่าเขาจะเล่นอะไรนะครับ เหมือนละเอียดนะครับแต้มนี้ผมคิดค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะ เอาเรือผูกไว้ก่อนครับ เขาซ้อนเรือเลยฮะ กะที่จะมาโจมตีเบี้ยที่เป็นจุดอ่อนของเราครับแต่ผมสามารถถอยม้าลงมาผูกได้ครับโอ้โหรับอย่างเดียวเลยครับเกมนี้ เขาเสริมขุนขึ้นมาครับผมมีทิมโคน ขึ้นไปผูกแล้วก็ต่อเม็ดครับผมเลือกที่จะ ต่อเม็ดครับแต้มนี้ เขาไม่สนใจครับเอาโคนขึ้นมาต่อครับแต้มนี้ผมกินลุกเข้าไปก่อนแล้วก็เสริมโคนเราจะได้ทีเดินนะฮะ นี่ครับ ใช้โคนตีลุกเข้าไปครับเราจะได้เรือออกคลองนะครับอย่างนี้ เดี๋ยวเราเอาเรือไปวางเขาน่าจะถอยม้ามา อันนั้นได้นะ ม้ามาปิดทางบุกของเรือเราได้เอาแต่เขาไม่สนใจครับแต้มนี้ผมเอาเรือไปวางเลยฮะ กดต่อหน้าม้าครับ อนาคตอาจจะเอาโคนเข้าไปแลกกับม้าเขาได้นะครับแต่ว่า เขาตัดสินใจที่จะ อืมถอยโคนนะครับ แต่แต้มนี้ผมจับอยู่หลายตัวนะฮะสุดท้ายเป็นต่อเม็ดหรือเปล่า ว่าจะถอยมาอีกช่องหนึ่งนะฮะถอยเรือมาอีกช่องหนึ่งก็โอเคนะครับ จับเดินนะครับแล้วก็ตัดสินใจ ใช้เม็ดกินเม็ดครับแล้วก็เอาเรือเข้ามาจับเบี้ยที่เป็นจุดอ่อนของเขาที่อยู่ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ น่าจะมีไอเดียต่อไปก็คือใช้คนลุกกินม้านะครับ ถือว่าดูดีนะครับเกมนี้เราเป็นต่อเบี้ยอยู่ตัวหนึ่งซึ่งเบี้ยตัวนั้นก็เป็นจุดอ่อนด้วยครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องปรับหมากนิดนึง เนี่ยถ้าอย่างนี้เราได้ม้ามาตัวแล้วก็อาจจะเอาผมตัดสินใจเอาเรือกินก่อนครับแต้มนี้เรือกินเบี้ยฟรีไปก่อน แล้วก็ตัดสินใจใช้มาเอ่อโคนลุกเข้าไปครับ แต่นี้ก็ลุกไปอีกทีนึงครับน่าจะไล่เก็บเบี้ยให้หมดครับ ในจังหวะอย่างนี้ ตัดสินใจทิ่มเบี้ยขึ้นไปครับเอาเขาเอาโคนปักขึ้นมาบ้างฮะ ผมหงายเบี้ยเลยไหม หงายเบี้ยครับ เขาใช้เรือมาจับนะแต่นี้ผมมีลุกเข้าไปได้นะแต่ว่าผมตัดสินใจที่จะ ถอยทางด้านของเบี้ยหงายครับลงมาแล้วก็ใช้เรือลุกเข้าไปครับน่าจะมีไอเดียในการต่อเรือนะครับตรงนี้ แล้วก็จะปรับม้าเข้ามาใช้งานแทนนะครับเอา เขาลุกมาเลยครับผม ฉีกออกซ้ายก็ได้นะเมื่อกี้เอาเขาใช้ม้าใช้ขุนขึ้นมาครับผมตีลุกเข้าไปก่อน พลาดจะไม่ทัน จังหวะตรงนี้ครับต้องมาดูว่าเขาจะเดินอะไร ถ้าเขาไม่ใช้คนตัดเราก็เนี่ยครับเราก็จะมีม้าเล่นครับแต่ถ้าใช้คนตัดก็เป็นต่อชัดเจนครับ เบี้ยตัวไกลครับตัวหนึ่งตัวเต็มๆจริงเราปล่อยกินไปเลยก็ได้นะครับแต่ว่าเหมือนผมจะตีลุกเข้าไปก่อนทีหนึ่งครับจังหวะนี้ พอเขาขึ้นมาก็ตีลุกเข้าไปอีกครับ เคาะไม่ให้เขาอยู่กับเบี้ยของตัวเองครับ ดูเกมจบไปแล้วนะฮะตรงนี้ ปล่อยเบี้ยไปเลยครับนี่ครับบังไว้หนึ่งตัว เขาน่าจะใช้แบบเรือลุกอะไรเราแหละผมคิดว่านะ เรือเบี้ยสองตัวน่าจะไล่จนนะครับ ผมคิดว่าผมไล่จนนะ เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าเกมนี้จะไล่จนหรือเปล่า อ่ะก็ถอยครับก็ถอยอย่างนี้ก็ นี่ครับหงายเบี้ยลุกครับคงอ่านเกมไปแล้วว่าลุกจนแน่นอนครับก็เลย กล้าที่จะปล่อยไปที่จริงเขาเอาขุนเข้ามาได้นะครับเมื่อกี้ แต่นี้ก็ผูกไว้ก่อนครับแล้วก็ตัดสินใจใช้เรือกินครับแต่นี้ก็เอาเรือลุกเข้าไปก่อนครับก่อนที่จะเดินขุนขึ้นมา กินเรือเขาได้ไหมไม่ได้นะครับกินเรือไม่ได้นะครับแต่เมื่อกี้ เอาอย่างนี้เราจะขึ้นยังไงครับ ต้องหาเอาขุนขึ้นมาเล่นได้ก่อนนะครับไม่งั้นก็ไม่จนนะฮะ ตีลุกเข้าไปก่อนครับที่หนึ่ง ตีลุกเข้าไปอีกครับให้เขาเข้ามาด้านในครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าทำไปเพื่ออะไรครับโอ้โหน่าจะได้บีบอีกนานครับเกมนี้ ตีลุกเข้าไปอีกหนึ่งทีครับ เราต้องเดินดีๆนะครับไม่งั้นเราอาจจะโดนลูกกินเรือได้ครับ คือเรือเขายืนตำแหน่งค่อนข้างดีนะฮะเอ้าอย่างนี้เราโดนลูกกินเรือแพ้หรือเปล่านี่ เอาเขาไม่เห็นครับ โอ้โห เมื่อกี้น่าจะแพ้แล้วนะครับแต่ว่าเหมือนเขาจะไม่เห็นว่า มันสามารถลุกกินเรือได้ครับก็เลยรอดตัวไป เอาละครับผมบังไม่ให้เขาลุกจนได้แล้วนะครับตอนนี้ บังไม่ให้เขาเข้าไปใกล้เบี้ยเราได้แล้วนะครับ เหลือที่แค่จะหลบมาเล่นยังไง ไล่ยากนะผมว่าแต้มนี้ ไล่เรือไปก่อนครับคงมีไอเดียในการ ปรับเม็ดขึ้นมาหรืออะไรอย่างนี้ฮะ อืมแต้มนี้คุณเราได้ขึ้นแล้วนะครับ อย่างนี้มีโอกาสเพิ่มขึ้นมาหน่อย เนี่ยครับเอาเบี้ยไปหงายแบบชิวๆ คงใช้ขุนตามขึ้นไปแหละ ใช้เบี้ยครับใช้เบี้ยเข้ามา ทำไม ผมจะหลอกให้เขาลุกแล้วก็เอาขุนเข้าไปชิดมั้ง พยายาม ก่อกวนเข้าไปเรื่อยๆ คีย์หลักคือต้องเอาเบี้ยเข้าไปหงายให้ได้ครับพอเบี้ยเราหงายได้ก็สบายแล้วทีเนี้ย มีเบี้ยสองตัวมาไล่นะครับ เขาตัดนับสิบหกวะเนี่ย ยังไม่ตัดนะฮะ เรือมาต่อนั่นไงเห็นไหม ผมว่าแล้ว ขุนเข้ามาไล่ฮะ ยืดเรือครับ อ๋อลืมบอกไป อี พี นี้เราอาจจะไม่มี ถอด ท้ายกระดานนะครับถอดถอดท้ายกระดานนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมค่อนข้างที่จะ ยุ่งนิดหน่อยครับก็เลยอาจจะไม่มี ถอดหมากนะครับอ่ะแล้วเขาก็ยอมแพ้ไปนะครับอาจจะไม่มีถอดหมากเพิ่มเติมนะครับ อี พี นี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้มีเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ